โอ้โอ้ไม่ไม่ไม่ฉันยังได้อยู่ ฉันยังได้อยู่ ไอพ่อมด สวัสดีค่ะทุกคนกลับมาอีกครั้งกับ Plant vs Zombie ภาค 2 นะคะ ตอนนี้เราอยู่ในโลกของ Dark Age ค่ะ ในด่านที่ 14 นะคะ ก่อนที่จะไปที่ด่าน 14 เนี่ย เราไปที่กระถางต้นไม้แป๊บหนึ่งนะคะ ตอนนี้เรามีอะไรที่เป็น booster บ้าง โอเค เฮ้ย booster เยอะมากเลย เดี๋ยวเก็บไปให้หมดนะคะ มีคนบอกว่าหลังๆมันยากนะพี่ปุ๊ก ดังนั้นเราก็เก็บ booster ไว้ใช้นะช่วงนั้นนะ โอเครดน้ำต้นไม้แป๊บหนึ่ง แล้วก็ไปดูกันนะคะว่ามีอะไรอัปเกรดได้บ้าง Pea Shooter นะคะ ค่าอัปเกรด 200 damage 25 เป็น 30 โอเค ตัว Iceberg Lettuce นะคะ ตัวนี้มันก็ recharge เร็วขึ้นจาก 19 เป็น 18 โอเค ต่อไปมีอะไรอีก ต่อไปมี Winter Melon นะคะ ตัวนี้อัปเกรด damage จาก 80 ขึ้นไป 85เนี่ย อัปเกรด 1,000 จ้า เรียบร้อยค่ะ Laser Bean นะคะ damage 40 ไป 50 อัปเกรด 1,000 ไปเลย โอเค ตัว EM Peach นะคะ อัปเกรด 1,000 นะคะ มันได้อะไรเพิ่มขึ้นนะได้ recharge ลดมาวิหนึ่งน้อยจัง <laughs> โอเค มีอะไรอีก มีตัวนี้นะคะ Magnifying Glass นะคะ ตัวนี้ damage จาก 550 เป็น 575 นะคะ แล้วก็ความแข็งแกร่งก็เพิ่มขึ้นอีก 50 1,000 ไป Fume Shroom นะคะ อัปเกรดจาก damage 40 เป็น 45 ไป 1,000 ฉันเริ่มจะจนแล้วนะทุกคน อันนี้นะคะ ตัว bean มี อันนี้มันจะทำให้ได้ recharge เร็วขึ้น 1 วิ 1,000 ไป หมดยังเนี่ย จะจนแล้วเนี่ย มีตัวนี้นะคะ ตัวนี้ยังไม่ได้ปลดล็อกมา แต่ว่ามันสามารถอัปเกรดได้แล้ว ก็ยังทำอะไรไม่ได้ไปกลับไปเล่นกันดีกว่า มีน้อง request มานะคะ อยากให้พี่ปุ๊กทำเป็นคลิปสั้นๆนะคะจำนวน 3 คลิปต่อวัน ก็คือย่อยคลิปใช่ป่ะ จากปกติคลิปหนึ่งจะลงประมาณ30 นาทีนะคะ ให้เหลือ 10 นาทีกว่าๆ แต่ลงเช้ากลางวันเย็น เฮ้ย ฉันก็โอเคนะ ฉันได้ค่าโฆษณาเยอะขึ้นจากพวกเธอด้วย ฉันก็โอเคนี่ฉันขี้งกเกินไปปะเอาใหม่ ฉันพูดใหม่ ฉันขอเปลี่ยนคำพูด ไม่อยากให้น้องๆเบื่อนะคะ ก็เลยทำเป็นคลิปย่อยๆนะคะ ให้น้องๆไม่เบื่อนะคะ นี่แหละค่ะ อันนี้คือความในใจจากปุ๊กนะคะ <laughs> โอเค งั้นเราก็จะทำเป็น 3 คลิปนะคะ ลงเช้ากลางวันเย็นตามที่ request มาเลย ใช่ไหมเพราะบางคนดูไม่จบใช่ไหมดูแค่ประมาณ 2-3 คลิปก็ง่วงนอนหลับคาคอมไปแล้วใช่ไหมหลับคามือถือ โอเค ย่อยให้นะคะ มาด่าน 14 กันเลยค่ะ ด่าน 14 นะคะ ผลิตดวงอาทิตย์นะคะ ให้ได้อย่างน้อย 5,000 sun โอเค เฮ้ย ทุกคน ห้ามเอาดวงอาทิตย์ไปด้วยไอ้ห้ามเอาทานตะวันไปด้วย เฮ้ย แล้วอย่างนี้เราจะรอดเหรอ โอเค โอเคที่ไหนล่ะขาดเงิน เงินยังไม่ครบเลย ทุกคน อย่าเพิ่งตาย อย่าเพิ่งตายนะค่ะ ทุกคน ทุกคน ขาดเงิน ไปอีก120 100 180ทุกคนเฮ้ยอย่าทำกับฉันอย่างนี้สิ เอาใหม่เลย ซึ่งหมายความว่าทุกครั้งที่ delay ของไอตัวถั่วทองมา ต้องรีบลงทันทีนะคะ delay ของอันนี้มาปุ๊บนะคะ ลงทันที การวางแผนของเราอะถูกต้องแล้ว เพียงแต่ว่า มันพลาดตรงไหนวะ เราเกือบจะถูกแล้วนะนี่ ไม่เป็นไรไปใหม่ อ่ะ เอาตัวนี้ให้กินเลย กินเลยนะคะ แล้วก็ช็อตเลย ทำการช็อตเลย โอเค อ่ะ เอานี้วาง barrier เอาไว้ตรงนี้ด้วย เอานี้ กินไป ปุ๊บ โอเค จะใส่ช็อตอันที่2แล้วเนี่ย เงินก็ไม่มีทุกคน แย่มากเลย ปึ๊บ ทุกคน เอาไงดีเนี่ย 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 โอเค ใส่อันนี้เข้าไป booster มาละ ใส่ booster ทันไหมเนี่ย ตรงเนี้ย ใส่ทันไหม ไม่ทันว่ะ มันหลุดว่ะ oh no ไม่จริง โอเค เดี๋ยว อ่ะ ให้กิน อันนี้ท้อง โอเค ให้กินนี่เลย แล้วก็ช็อตไปนะคะ อ่ะ เดี๋ยวเราค่อยๆเก็บ gravestone ไปเรื่อยๆ แล้วก็คอยเก็บ booster ด้วยว่าตัวไหนมี booster ปึ๊บ โอเค อันนี้มาแล้ว เดี๋ยวเราใส่ตัวนี้ลงพื้นด้วย โอเค แล้วก็เอาอันนี้ แล้วก็ใส่อันนี้ลงพื้นดีไหม ฮึบ เก็บเงินก่อน เก็บเงินก่อน เก็บเงิน เก็บเงิน โหทุกคน แย่ละ แย่ละ เดี๋ยวพี่บุ๊กใส่ตรงนี้นะ แล้วพี่บุ๊กก็จะทำใส่นี้ ฮึบ ฮึบ นี่ไงมันจะได้มี barrier อีกอันนึง หู barrier จะเยอะไปไหน เอาล่ะ เงิน อ่ะ ถังมา หัวถังมา เอานี้ใส่เข้าไปให้หัวถังกินหน่อย โอเค gravestone ตอนนี้มีเงินอยู่ 2,000 แล้วนะ เดี๋ยวค่อยๆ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 ไป ค่อยๆไป ฮึบ ฮึบ เดี๋ยวก็ใส่ตรงนี้ไปเรื่อยๆ booster มี อ้าวพี่หัวถังกินนี้ไปกินถั่วเหลืองไปอีก โอเคใส่ ตัวช็อตไปเรื่อยๆ เก็บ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 ตอนนี้ได้เท่าไหร่แล้ว ได้เท่าไหร่แล้ว 3,000 แล้วทุกคน โอเค พี่ถั่วแล้วถั่วมาเร็วพี่ถั่ว ให้ตัวนี้กิน ให้ตัวหัวถังนี้กิน โอเค โอ้ยตัวใหญ่มาทุกคน ตัวนี้มา เอายังไงใช้ booster ไปดีไหมใช้ booster หน่อยละกัน มันจะได้มี barrier เยอะมาก โอเคตอนนี้นะคะเงินเราได้ 3,500 แล้ว ฮึบฮึบ ฮึบถั่วเราให้ตัวนี้กินเพราะว่าตัวใหญ่แม่งไม่กิน โอเคเอานี้ช็อตตัวใหญ่ นี่ไง นี่ให้ตัวนี้กินเยอะๆเลย โอเคเงิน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 โอ้โห ร่ำรวยร่ำรวย 4,500 แล้วค่ะ 4,500 แล้ว โอเค อ่ะให้ตัวนี้กินตัวข้างบนนี้กิน โอ้ เฮ้ยไอ้นี่แม่งหลุดเข้ามา มันหลุดเข้ามาเฉย เฮ้ย barrier แม่ง ทำยังไงกับ barrier วะ ใส่ตรงนี้ไปอีกชั้นหนึ่งดีกว่า แบบนี้ อ่ะใส่ตรงนี้ไปอีกชั้นหนึ่ง อุ้ยทุกคนเดี๋ยว ตอนนี้เรามีขาดอีก100เท่านั้น เอ้า เดี๋ยว ขาดอีก100เท่านั้น ขาดอีก55เท่านั้นแป๊บหนึ่งตรงนี้ก็จะได้ละ แป๊บหนึ่งนะทุกคน แป๊บหนึ่งนะทุกคน ไม่ได้การละเดี๋ยวเราจะใส่ตรงนี้นะคะแล้วก็ใส่ booster ตอนนี้นะคะเราได้ 5,000 แล้วแต่ปัญหาคือซอมบี้หลุดค่ะ ทุกคน booster ทันไหมเนี่ย booster ทันไหม ฮึบ จัดการ ซอมบี้ที ฮึบแล้วก็ booster ตัวนี้อีก booster ตัวนี้อีก โอเค โอ้เรียบร้อยค่ะ อุ้ยกดผิด เรียบร้อยค่ะได้ 5,000 แล้วเย้โอ้ยยากเหมือนกันยากเหมือนกันด่านนี้นะคะเพราะว่ามันไม่มีทานตะวันทุกคน โอ้ฉันเจ็บคอเลยฉันเกร็งจนเจ็บคอเลย เอาล่ะ ต่อไปนะคะ ด่านที่ 15 ค่ะ ไปกันเลย ต่อไปนะคะ เราต้องป้องกันซอมบี้นะคะ น่าจะให้เงินมา แล้วก็เอามาสู้กับซอมบี้ใช่ไหม ซอมบี้ที่ได้มา มีซอมบี้ตัวตลกอีกแหละ ไอตัวนี้นี่แม่งถึกมากเลย ต้องใช้ทุเรียนทุกคน ต้องใช้ทุเรียน มีเงินมาให้ 2,200 เหรอ ก็คงต้องใช้กับตัวช็อตนั่นแหละค่ะ พี่บุ๊คคิดว่านะคะ เพราะว่าไอตัวนี้มันแพ้ตัวช็อต งั้นก็เอาไปประมาณนี้นะคะ step เดิมเลย ไปกันเลย ก่อนอื่นเราจะต้องวางตัวช็อตนะคะ ตรงนี้ให้ได้3แถว แถวละ3อัน แล้วก็วางฟักทองไว้ตรงนี้ ไม่ใช่ฟักทอง พูดผิดแหละ ทุเรียน วางทุเรียนไว้ที่ตรงนี้ แล้วดูซิว่าเงินจะเหลือเท่าไหร่ ถ้าเงินเหลือเหรอ เงินเหลือขอถอนแป๊บนึง ขอถอนแป๊บนึง ถอนแป๊บนึงนะ โอเค ขอวางไว้อย่างนี้ โทษ เราจะถอนทำไมล่ะนี่ ขอวางไว้อย่างนี้นะคะ ฮึบ ฮึบ เงินเหลือนะคะ เราจะใส่ข้าวโพดเข้าไป ปึ๊บ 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 เรียบร้อยค่ะ เงินเหลือ75ไม่รู้ไปทำอะไร เอาแค่นี้ก่อนละกัน ไปกันเลย ดูซิว่าเราจะผ่านไปได้หรือเปล่า นี่ไงตัวนี้มาแล้ว แต่ว่ามันโดนช็อตนะทุกคน โดน damage ทุกตัวเลย เรามี booster ด้วย เยี่ยมไปเลย อ่ะ โอ้ น่าจะจัดการได้ง่ายนะคะ ยกเว้นแต่ว่าไอ้ตัวเนี้ยมันจะถึกนิดนึง เอาไว้ใกล้ๆค่อยใช้ booster ก็ได้ โอเค เฮ้ย มันดีนะเนี่ย เท่าที่ดูมันดีนะเนี่ย ทำไมด้านล่างไม่ผลิตไอ้ตัวที่มันเป็นตัว stop ตัวหยุดไปเลย โอเค เรียบร้อย เฮ้ย สวย ชนะแน่นอน ด่านนี้ฉันชนะแน่นอนทุกคน อ่ะ ไป ฮึบ ฮึบ โห booster มาอีกแล้วค่ะ ถ้า booster ให้มาเยอะอย่างนี้ รอบนี้ใช้ไปเลยดีกว่า ไป ส่งไป เรียบร้อย โห อยู่ๆพ่อมดแม่งก็โผล่มาตรงนี้เลยเหรอ ไม่ได้ เดี๋ยวใช้ booster สู้นะ booster ฉันมีเยอะนะ ใช้สู้เลยทุกคน โอเค ได้ booster มาอีกอัน อ่ะ เอาอีกไหม เอาอีกไหม โอ้ เยอะนะ ใช้ booster ดีกว่าทุกคน อ่ะ ใช้เลย ใช้อีกอันนึง อ่ะ ใช้เลย นี่ ส่งไป2อันพร้อมกันเลย ดีมากฆ่าพ่อมดก่อนนะฉันรำคาญพ่อมดมากเลยฆ่าพ่อมดก่อนเลยดูสิมันเสกของเราเป็นแกะหมดแล้ว ฆ่าพ่อมดลูกฆ่าพ่อมดไปอยู่ไหนแล้วก้อนเมฆอย่าบอกว่าหมดแล้วนะ อ่ะด่านสุดท้ายมาแล้วนะคะเรา ส่ง booster ไปก่อนไปฆ่าพ่อมดก่อน โอเค อ่ะไปไปโอ้ยฆ่าพ่อมดก่อนไม่ได้เหรอ ไปสิ โอ้ไม่ ข้างบนจะแตกไหมข้างบนจะแตกไหม ข้างบนจะแตกไหม ฆ่าพ่อมดก่อนฆ่าพ่อมดก่อน แย่แล้วทุกคน ข้างบนแตกแน่ <laughs> ข้างบนแตกแน่ แตกไม่แตกแตกไม่แตก โอเค โอเคไม่เป็นไรนะคะเสีย Law Mover ไปอันนึงก็ไม่เป็นไร ฉันทำใจแล้วแหละ ฉันทำใจแล้ว โอ้โอ้ไม่ฉันยังได้อยู่ฉันยังได้อยู่ไอพ่อมดไอพ่อมด เอ็งมาทำให้ข้าดูแย่ ในที่สุดก็ผ่านโดยที่ไม่เสีย Law Mover เลยเสียข้าวโพดไปอันหนึ่งฮ่าฮ่าฮ่าเอาเราได้อันนี้มาแล้วนะคะตัวที่เป็นแม่เหล็กนะคะตัวแม่เหล็กตัวนี้ได้มาแล้วแล้วก็อัปเกรดได้ด้วยเพราะว่าเมื่อกี้มันอัปเกรดได้งั้นเราไปอัปเกรดกันก่อนดีกว่าอ่ะอัปเกรดแล้วเรียบร้อย 1,000 บาทค่ะ เอาละค่ะสำหรับเช้านี้นะคะเราก็ขอจบเพียงเท่านี้ก่อนนะคะเดี๋ยวต่อไป part หน้านะคะเราก็จะมาต่อที่ด่าน16 17 18นะคะแล้วก็อีกช่วงหนึ่งก็จะเป็น19 20นะคะขอบคุณทุกคนนะคะที่ติดตามชมนะคะหลังๆมันยากแล้วนะคะก็เลยขอแบ่ง part เป็นอย่างนี้ด้วยนะคะ ขอบคุณทุกคนที่ติดตามชมค่ะเจอกันใหม่ part หน้าค่ะบ๊ายบาย